หนึ่งวันไปโซนสยามว่าเสียเงินเท่าไหร่ เนี่ยมาเดินรออร่อยอ่ะ เสียค่าสองแถว ตอนนี้เราอยู่ที่บางซื่อนะคะ มาสถานีเอ็มอาร์ที
ถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่ามัน
ไปสวนจตุจักร แล้วก็ไปสยามต่อเลย
เออหันหันหันมา เอ้ยมายังนะ เอ้ย ผมปิวสวายมาก
โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่สยามสแควร์วันนะคะ มากินร้านกาโซสเต็ก นี่นะคะ อยู่สยามสแควร์วันชั้นห้า ก็ร้านใหญ่มาก เดี๋ยวเรามาดูเมนูนะคะ
อยากกินอะไร
ชิ้นใหญ่มาก ก็คือจริงๆจานนี้หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะคะ แต่ว่าเรา add ตำข้าวโพดเพิ่มมันเลยกลายเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท ก็คือมันใหญ่มาก กูกินไม่หมดโคตรใหญ่ ร้อน
หมายถึงว่าทุกคนที่เป็นเขาก็คงไม่ได้แบบว่าเรียก
ก็คือเนื้อปลาเน้นๆ คือกินจะหมดแล้ว แล้วกินได้หมดนะคะ อิ่มมาก
ไปดูได้ไหม
นี่ทุกคนเรามาดูร้านนี้ อ๋อ คิมมอนนี่ คิมมอน นี่น้องหมีเนย อันนี้ค่ายอะไร ก็คือตอนนี้กล่องจุ่มก็มาเนาะ พวกกูก็แบบเออ
อืม
เป็นอะไรอ่ะ เสียงหาย เฮ้ยทำไมเป็นไรอ่ะ
กูว่าเขาใส่อะไรเยอะ มันจะ
มันมีเสลดในคอ
เอ้ยเขาใส่อะไรเยอะแน่เลย
ไม่ทำไมวะ นี่เราชอบแกงนี้มาก นี่ทุกคนน่ารักมาก ดูดิน้องหลับอ่ะ ก็คือตอนนี้สยามร้อนเขาเริ่มจัดแบบว่าธีมคริสต์มาสแล้ว นี่ไงเขามีต้นคริสต์มาสเนี่ย เดี๋ยวเราจะไป Pop Mart ไปดูของว่าเฮ้ยมีของเข้าที่แบบเขาไม่ up กันเป็นพันๆไหม นี่ Pop Mart นี่ทุกคนจะบอกว่าของ Pop Mart ตอนนี้เยอะมากนะคะ ที่สยามคือโซนร้อน นี่เขาอยากได้ตัวนี้น่ารักมาก นี่ทุกคนเราจะเอาอันนี้แต่ว่าเราเราไม่อยากได้ตัวนี้ ไม่อยากได้ตัวนี้ อันนี้ก็คือมันประมาณกลางๆแต่มันหนักอยู่นะมึง
อันนี้มันจะหนักสุดเหรอไอไอเนี่ย
กู
สิงโตอะ
อันนี้สิงโตแน่เลยเชื่อมั่นเชื่อมั่นว่ามันไม่ได้อันนี้แค่ตัวเดียวจบ ไปค่ะทุกคน
ไม่มีดีอ่ะ
เสียเงินแล้ว เรากลับเรากลับมาร้านเดิมนะคะ เพราะว่าร้านนี้น่าสนใจกว่า คือของมันเยอะมาก คือตัวตัวตัวคือน่ารักหมดเชี่ยโดนพ่อโดนแม่ด่า เราซื้อเพิ่มอีกคนละ อันนี้มันเป็นราคาช็อปนะทุกคน คือถือว่าเป็นราคาดี
สาม
คือจริงๆการมาสยามมันจะไม่ได้เสียเยอะหรอกถ้าพวกกูไม่ซื้ออะไรแบบนี้แล้วอุ้ยแล้วของมันเยอะด้วยนะแล้วก็แบบน่าซื้อหมดเลย
ไม่คือกู น่ารักทั้งหมดเลยอ่ะ
ไปหาที่นั่งแกะดีกว่า
มันคือแบบ หาที่อะไร นี่ไง อันนี้ได้ค่ะได้ที่หนึ่งกับป๊อป นี่ไง
ตอนนี้เรามากินโนทีนะคะ เอาเป็น signature หวาน มึงเอาหวานเท่าไหร่ เอาหวานเหมือนมึงเอาห้าสิบตังกูรสไข่มุก
เต็ม
อร่อยอ่ะ
ดูฟังกูมัน
ชอบโนทีอ่ะทุกคน มามาเรามาแกะกล่องสุ่มกัน
เดี๋ยวเรา
และตอนที่เราไปร้านเนี้ย เราซื้อนี้มาแล้ว มีชายคนหนึ่ง เดินเข้ามาแล้วบอกว่าผมได้ secret ผมได้ secret
เป็นช้าง
เอาสิเออ ไม่อยากได้ตัวนี้ มาเรามาแกะกันเลย
อันนี้มันจะไม่บอกว่าไม่ไม่อยากได้ตัวไหนเดี๋ยวรอแกะก่อนละกัน
เต้น
แกะยังไงวะ
ได้แล้ว ไม่ได้เอ้ยไม่ได้ตัวที่นอนอ่ะทุกคน
โอ้ไม่อยากเห็น
ดีใจแล้วอุ้ย
โอ้ยมันเห็นกัน
ได้ตัวนี้อ่ะ ได้ตัวนี้
ไหนขอ โอ้ยไม่ใช่อ่ะ
แต่แต่นี่
อุ้ย ทีวีด้วย
ทุกคนเราไม่รู้จักนะ แต่ว่าแบบพอไปเดินอ่ะ
มีแต่ขยะ
มันมันน่ารักอ่ะ มันน่ารักจริงๆ มันเป็นน้องนอนอย่างนี้
ว่าเรนโบว์นี่ เอาฟุตจากมึงให้หน่อยไม่เอาก็ให้
เฮ้ยได้อันนี้แน่เลย
อันนี้ คนเรามาบ้านคนก็เยอะไปเลยเนาะ
ต้องไปแต่งคริสต์มาสกันสอง
ต่ำ โอ้ยเราไม่อยู่
เฮ้ย
บ้านนั้น
ทุกคนเราได้อลิส เฮ้ยน่ารักอ่ะ บ้านให้ต่อต่อไง กูได้ตัวหน้ากล่องอ่ะเราเล่น
กูได้ตัวหน้ากล่อง
เหรอ
ไม่เฉย
มึงต่อให้กูหน่อยดิทำแบบนี้ก็จะโผล่มาเออ เออ นี่น่ารักมาก
ๆน่ารัก ถ้าของขวัญได้ไหม
นะคะต้องถ่าย TikTok นะคะทุกคนนี่
ชื่อน้อง TikTok นี่ตรงนี้เต้นลืมเหนื่อยเลยอีห่า
ทุกคนแบต แบตเราจะหมดแล้วว่าจะไม่ได้ถ่าย vlog แล้วว่าทำไงดีอะ เนี่ยมาเดินรอบต่อมีซาริโอเต็มเลยทุกคนดู นี่ไงชื่ออะไรเนี่ย ทุกคนเรามาเจอสิ่งนี้คือแบบมันเอาไว้แบบให้ art toy นั่งได้ไงเข้าใจปะ ดูดิมันจะมีบ้านแต่ว่าราคาแรงอยู่เหมือนกัน แบบกาแฟ ร้านขนม นะ น่ารักมากชอบ
พันหก
ตอนนี้ตอนนี้ประมาณห้าโมงนะคะเดี๋ยวเราจะเดินไปบรรทัดทองประมาณหนึ่งโลไม่ไกลหรอกมันต้องไปทางไหนทุกคนช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะ
เดินหนึ่งโลไป โอ้ย
นี่นะคะถือว่าเป็นแลนด์มาร์คใหม่
ตอนเนี้ยอยากนั่งแท็กซี่อ่ะอยากนั่งแท็กซี่แล้วเราตอนเนี้ยอยากจะกด Grab หาแท็กซี่แล้วถาม
ตอนนี้อยากนั่งแท็กซี่
โอ๊ยอยากถ่าย
อ่ะ เฮ้ยลมเย็นมากทุกคนคือช่วงนี้ดีหน่อยที่มันไม่ได้ร้อนมากขนาดนั้นอะ มันน่าจะแบบช่วง
ช่วงนี้ก็เริ่มเย็นแล้ว
เริ่มเย็นมีลมให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แต่กูก็เหนื่อย จากโกอะไรนะโกโก้ไหมรู้จักมัน แล้วก็มีคนเริ่มทำตามมา
ทุกคนเราเจออะไร
นี่ก็ของไอ้เจเนี่ย
สวยมาก
มีกระดิ่งด้วย อะเอ๋
ตอนนี้เรามาถนนบรรทัดทองแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าร้านทาร์ตอินสาลินอยู่ตรงไหนนะคะเดี๋ยวเราต้องมาหา คืออันนี้คือร้านฮิตใช่ไหมอ่ะคนเลยเยอะอ่ะตรงนู้นก็คนต่อแถวกันเยอะมากเลยอ่ะ แน่นมากยังไม่หายเลยอ่ะ <laughs> อิ่มทั้งท้องอิ่มทั้งใจอ่ะคิดดู
อิ่มแล้วก็เลี่ยน ด้วย
two in one เลยนะเว้ย
ครีมชีส
โอเคคือเพื่อทานหนึ่งชิ้นของพี่อินสาลินเราทำได้
เขาฮิตกันก็ฮิตบ้างก็ซื้อตามเขาว่า
ไปไป ก็รอแป๊บเดียวนะไม่ได้นานมาก
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
กล้องเพื่อนนี่ค่ะตอนนี้เราได้
เหม็น
ป้านี
โคตรใช่อะกล้องกูอะว่า
ตอนนี้เราอยู่ร้านป้านีนะคะทุกคนชื่อมาแล้วเลย
ป้าเดี๋ยวอนาคตก็จะเป็นป้าไอนี
มึงก็เป็นทาร์ตไข่ของพี่
มันเรียกว่ายอปะ
ใช่ร้านยอก่อน อืม อร่อย
ถ้ากูจะกินอะไรก่อน
เห็นว่าเขาแบบ
อุ้ยเห็นไหมกูบอกแล้วว่ามันจะยอด
อืมหกหก
เจียว กุ้งน้ำ
ฟิลอยู่บ้านมากบ้านจะเป็นประมาณนี้แหละเป็นไม้
โคตรใช่อ่ะ
คือร้านป้านีเขามีโต๊ะให้นั่งเลยนะคะทุกคนเราก็คือได้ชาร์จแบตแล้วก็ได้พักผ่อนหย่อนใจกันแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราจะเรียกรถกลับบ้านกัน
เล่ เฮ้ยฟิวอยู่บ้านจริงๆมากเลย
โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะก็เสียเงินไปประมาณค่ารวมค่ารถไปกลับมันก็จะตกที่ประมาณพันสองนะคะสำหรับ
สวนหลวง
vlog หนึ่งวันของเราสำหรับ vlog หนึ่งวันของเรา
มึงถือกล้องสั่นไม่สั่น
โอ้ยมันเดินทำไงล่ะมึงถือไหมล่ะ
มันมันมันแรงมากไง
ไม่แรงนี่ไง มันกันสั่น
โอเค
อ่ะเอาใหม่ ก็สำหรับ vlog หนึ่งวันของเราวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ ก็ขอบคุณคนที่ดูคลิปจบนะคะ คลิปนี้ก็แบบตลกอ่ะ เออจริงมันก็แอบก็แอบตลกอยู่คลิปนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย